สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตัวของ Gundam ดับเบิ้ลโอ Diver Arc นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์เนี่ยครบเลยนะฮะ ตัวฐานไม่เกี่ยวนะครับ ฐานไม่ได้แถมมานะ แต่จริงๆอ่ะ ลักษณะแบบเนี้ย เอ่อ ควรจะแถมฐานมาให้ได้น่าจะดีนะ ราคาก็ไม่ใช่ว่าถูกนะฮะ อ่า ประมาณ แปดร้อย นะฮะ แปดร้อยถึงเก้าร้อย นะ แล้วแต่ร้านนะครับ ตัวนี้ต่อดิบนะฮะ ติดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ของเหลือเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ อ่ะ ตัวของ part มือนะฮะ part มือแถมมาให้เยอะมากนะครับ ก็จะมีมือแบมือกำนะครับ ซึ่งก็จะมีตามนี้ นี่ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม คู่นะฮะ รวมที่ตัวเป็น สี่ คู่นะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวของ Beam Saber นะครับ นี่เป็น part effect ซึ่งจะใช้กับดาบนะฮะ ที่อยู่ด้านหลังกระโปรงนะครับ นี่ ตัวนี้ถอดออกมานะครับ ก็ติดกับ Beam Saber ได้ แล้วก็ part effect นะครับ มีรอบตัวเลยนะครับ สำหรับตัว Diver อันใหม่นะครับ เขาก็จะมีชื่อว่า Arc Diver Unit นะฮะ ทรงโดยรวมนะฮะ ของตัวหุ่นก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่าง ตัวของ ดับเบิลโอ นะฮะ แล้วก็ตัวของ Gundam Age นะครับ สติกเกอร์นะครับ ก็จะมีที่ส่วนนะครับ ด้านหน้าผากนะครับ สติกเกอร์ดวงตานะครับ สติกเกอร์ที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่หน้าอกนะครับ ตัวของแขนเนี่ย สองฝั่งเห็นว่าตรงเนี้ยจะติดไม่เข้านะครับ ไม่ค่อยสนิท เพราะว่าน่าจะเป็นในส่วนของตัว พี ซี ที่ผมน่าจะเฉือนไม่ไม่ดีมั้งนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่สนิทนะครับ ตรงนี้ก็ไปแก้ไขทีหลังนะครับ ในส่วนของการแยกสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โทนออกเป็นม่วงๆขาวนะฮะ ตามนี้นะครับ และส่วนของตัว Diver นะครับ ที่เขาทำมาใหม่นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นโดยรอบนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ที่อยู่ด้านในนะครับ ตัวของ Diver เนี้ยผมชอบนะ แล้วก็มัน มันดูแล้วมันขยับได้อิสระ แล้วก็มีลูกเล่นนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของการแบบเป็นฟอร์ม maneuver นะครับ ก็คือแบบเพิ่มความเร็วสูงอะไรเงี้ย backpack ตรงนี้ก็เปิดขึ้นลงได้เพื่อใส่ในส่วนของ Part Effect นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ไอพ่นนะ ในตอนคลิปเปิดกล่องผมเข้าใจผิดนึกว่าเป็น ตัวเป็นจอยสำหรับใส่แพ็คอื่นเพิ่มนะครับ โดยทรงของมันแล้วเนี่ยถูกปิดด้วยไอ้เนี่ยก็ทำให้ น่าจะติด อันอื่นยากนะครับ แล้วก็ตัวของงานประกอบเนี่ย ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนบางส่วนบ้างนิดหน่อย แล้วก็อ่ะมาดูที่เตาเลยดีกว่า เตาเดิมของ Double O มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็เตาอีกร่างหนึ่งนะครับ นี่ก็ยังตามมา แล้วก็ อันนี้ก็คือ เตาร่างล่าสุด ซึ่งที่เขา เหมือนแยกรายละเอียดออกมาอีกเนี่ย ทำให้สามารถกางออกมาอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านในนะฮะสีเขียวๆนะครับที่เห็นอยู่ ก็คือสรุปว่าเตามีความ มีการใส่รายละเอียดมากขึ้นนะฮะจากตัวก่อนๆนะครับ ก็ถือว่า สวยดีนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าไม่รู้ ตัวของ จี เอ็น Source ก็เดิมๆเลยนะฮะ เปลี่ยนแค่สีนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ส่วนของกระโปรงนะครับ ก็จะเป็นจอยนะครับ ขยับได้นะครับ ตัวกระโปรงมันมีกระโปรงเก่าตามมาด้วยของ Double O นะ นี่ อันนี้กระโปรงเก่าของ Double O นะฮะ ก็เปลี่ยนทรงกระโปรงใหม่นะครับ คือ part ตามมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นขาเก่า ขาเก่าก็ตามมานะฮะ นี่ ตัวตัวของกระบังเท้ามันจะเป็นอย่างนี้ของเก่านะครับ นี่ ทรงมันก็จะเปลี่ยนตามนี้ ของใหม่ก็จะแบบนี้นะครับ มีอะไรตามอีกหัว อันนี้น่าจะเป็นหัว Double O นะฮะ นี่หัวก็มาอย่างนี้เลยนะฮะ ก็สามารถเอามาประกอบได้อย่างนี้ แล้วก็ มีอีกหัวหนึ่งนะครับ นี่ก็ตามมา อย่างนี้ <laughs> แล้วก็ชิ้นหน้าอกนะครับของตัวก่อนนะครับ นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลง ชิ้นหน้าอก นี่ คือมี part ตามมาเหลือเยอะมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นของส่วนของ จี เอ็น เก่านะครับ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ part เหลือเยอะจริงๆนะครับ รวมถึง part ใสที่มันแบบ ตามตรงเนี้ยที่ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย อ่ะ มาถึงตรงนี้ดีกว่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวของ Blazer นะครับ ก็เราจะเรียกว่า Arc Blazer นะครับ ก็คือจะเป็น part ที่ติดกับแขนนะครับ ที่อยู่ด้านข้าง เราก็จะมี part ใสนะครับของตัว Arc Blazer เนี่ย เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ามันค่อนข้างจะหลวมนะฮะ มันจึงต้องใช้ part ชิ้นสีส้มน่ะที่อยู่ด้านข้างอ่ะ ในการประกบนะครับ ประกบติดลงไปนะฮะ ก็แย่ไม่ถูกเลยอ่ะ อ่า มันคือมันหลวม มันไม่เข้า มันไม่เข้าล็อกหรอก มันต้องใช้ไอเนี้ย เลื่อนนะครับ มาประกบนะครับ ให้มันอยู่ทรง อ่า ตามนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ย ปิดทับลงไปให้มันประกอบ อ่ะ มันก็จะอยู่ของมันอย่างนี้ ซึ่งก็จะหมุนได้เพราะว่ามันเป็นจอยเสียบแบบตรงๆนะฮะ อ่ะ นี่คือ Arc Blazer นะ แล้วส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแปะให้ดู ตรงนี้จะแปลงเป็นดาบได้ ซึ่งแบบเท่มาก อ่ะ มาดูจุดขยับก่อนนะครับ สำหรับหัวนะฮะ ก็ขึ้นลงนะครับ ตามนี้นะครับ หมุนได้ไปมานะฮะ นี่ ข้างๆเนี่ยก็ติดยากหน่อยนะครับ เพราะชิ้นมันค่อนข้างจะเล็กนะ นี่ ชิ้นใสเนี่ย นี่ ตรงหน้าอกเนี่ยก็จะเป็นจอยด้านบน แล้วก็เป็นจอยที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เรียกว่าจุดขยับอะยังเป็นของเก่าของเดิมอยู่นะฮะ เมื่อสิบปีก่อนนะครับ ก็อาจจะแบบขยับไม่ได้เยอะนะครับ เพราะมันเป็นแกนจอยนะครับ โยกก็ได้นิดหน่อยนะฮะ มันเป็น เอ่อ หุ่นที่เอามาเปลี่ยนทรงเฉยๆนะครับ ในเรื่องของตัวแพ็คหลังนะครับ ก็ขยับได้ตามจอยของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงแล้วก็หมุนบิดได้ไปมาอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันจะสามารถดึงลงมาข้างล่างสุด อุ้ย หลุดเลย อันนี้ อันนี้ที่ไม่ชอบก็คือตรงที่เป็นแกนเสียบแบบนี้ อันนี้หลุดง่ายนะ จริงๆถ้าเล่น มันจะทำเป็นแกนสุดแล้วก็ติด part effect เป็นแบบร่างความเร็วได้นะฮะ อ่ะ แขนก็จะเห็นว่ามันติดไม่สุดนะ มันจะมีช่องว่างอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันใส่ไม่สุดนะครับ ทำให้แบบ มันดูไม่ค่อยสวยอ่ะ มันเห็นช่องว่างระหว่างแขนอ่ะ เออ มันใส่ไม่สุด อันนี้คือยัดแล้วนะ ยัดเต็มที่แล้วเนี่ย มันโล่งอ่ะ มันทำให้มีเห็นช่องว่างตรงเนี้ย มันไม่สวยแหละนะครับ อ่ะ ตัวหัวไหล่นะครับ ก็ขยับได้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแกนที่เป็นเหมือนวงกลมนะครับ เป็นหนึ่งจังหวะแหละ แล้วก็พับได้แค่นี้นะครับ ตามดีไซน์นะครับ ข้อมือก็เป็นบอลจอยนะครับ อันนี้หลุดอีกนะฮะ เป็นบอลจอยทั่วไปนะครับ หมุนได้นะแขนก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ จี เอ็น Source ก็ไม่มีอะไรก็คือติดที่กระโปรงนะครับ กระโปรงก็เป็นตัวจอยกลมๆนะครับ นี่ในเรื่องของกระโปรงหลังนะครับ ก็จะเปลี่ยนดีไซน์นะครับ จากที่แบบ เอ่อ ของเก่ามันจะเป็นแบนๆนะครับ อย่างนี้นี่ ก็เพิ่มปีกขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็ติดกับ part beam saber อะไรก็ว่ากันไป ก็เป็นถือว่าเป็นของเก่านะครับ ที่ติดมากับตัวหุ่นนะฮะ ไม่ได้อะไรใหม่มากมายนะครับ ตรงนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวขานะครับ มันก็จะเป็นตัวแกนที่จะโยกอย่างนี้ไปได้ทั้งหมดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นแกนเสียบแบบเสียบตรงๆนะฮะ ไม่ใช่จอยนะครับ ก็ขยับได้ตามนี้นะฮะ แล้วก็ไปตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะติดตัวของดาบนะฮะ ขานะครับ นี่ พับชิดได้อย่างนี้ ตัวของกระบังเท้านะครับ แล้วก็ตัวเท้านะครับ บิดได้ไปมา แล้วก็โยกขึ้นโยกลงนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ของตัวหุ่นในเรื่องของจุดขยับนะครับ แต่บอกตรงๆว่าตัวนี้สวยนะ สวยเลยแหละ มา เดี๋ยวขอติด part อุปกรณ์นะครับ เอ้ย ยังไม่ติด part อุปกรณ์ เดี๋ยวขอมาดูในเรื่องของตัวดาบนะฮะ ก็คือดึงออกมานี้ง่ายๆเลย มา เดี๋ยวขอดู part ดาบแยกนะครับ ตรงนี้ก็คือเอ่อ Arc Driver Unit นะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะทำเป็น Burst Buster Source นะฮะ โดยการที่เราดึงนะฮะ เนี่ยมันน่าจะดึงง่ายนะครับ อ่า เป็นดาบแล้วนะครับ กางตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นบอลจอยนะฮะ กางขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วก็นำ Part Effect นะครับ ชิ้นนี้นะฮะ เสียบลงไปนะฮะ ตรงๆเลย นี่ แต่ว่ามันหลวมนะ เห็นไหม เนี่ย มันไม่อยู่นะ หลวมเลยแหละ เนี่ย หลวมมาก ผมก็พยายามบีบให้มันแน่นๆนะ อ่ะ ก็น่าจะได้อยู่นะ นี่ Burst Buster Source นะฮะ นี่ Burst Buster Source โคตรเท่นะฮะ เท่มากนะครับ ผมมองว่าเป็น เป็น part ที่เท่นะครับ แล้วก็น่าจะเล่นได้หลากหลายมากนะฮะในตัวนี้ มันก็ยังมีกิมมิคนะครับ กิมมิคที่เว้นช่องว่างตรงนี้ให้เป็นเหมือนตัว A นะฮะ ก็มาจากกิมมิคของ Gundam Age นั่นแหละนะครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ก็คือ Burst High Maneuver Mode นะครับ ก็นำ Part Effect นะครับ มาติดที่ตัวปีกนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็นำชิ้นส่วนนะครับ ที่เป็นของตัวดาบนะฮะ เดี๋ยวกดกดแน่นๆกันมาติดตรงนี้ นี่ก็จะเป็น Burst High Maneuver Mode นะครับ ก็เป็นโหมดการบินนะฮะ ที่ใช้ความเร็วนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ติดปีกทั้งสองข้าง เดี๋ยวเอาไปรวมก่อน ซึ่งมันจะเป็นตัวชิลได้ด้วยนะครับ ก็จะเรียกอีโหมดหนึ่งว่า Burst Shield Mode นะฮะ เรียกง่ายๆนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เมื่อนำ part effect นะครับ ทั้งหมดมาติดก็จะได้ประมาณนี้ ก็มาติดที่แพ็คด้านหลังด้วยนะครับ นี่ตามนี้เลย หรือถ้าจะเป็นในส่วนของ Shield Mode นะครับ ก็ง่ายๆ ก็แค่เลื่อนในส่วนของตัวแพ็คนะครับ มาด้านหน้านะครับ บิดให้มันสวยงามนะครับ ตามนี้ เลื่อนมาด้านหน้า บิดให้มันสวยงาม ก็จะเป็น Shield Mode คือแบบเท่ เท่มากนะฮะ Shield Mode นะฮะ นี่อย่างนี้เลย จัดทรงให้มันดีๆหน่อย อ่า เนี่ย อย่างเท่ ตัว Arc Blazer นะฮะ ก็ติดมาอย่างนี้เท่ เท่มากนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสาวกของ Double O นะฮะ ยังไงก็ต้องมีนะครับ สาวกของ Double O นะฮะ เห็นไหม เท่จริงๆเลยนะครับ แต่ราคาก็อย่างที่บอกนะฮะ ค่อนข้างจะแรงนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาจากทางร้าน Gunpla Village นะ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะฮะ มีลิงก์อยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ สาวกของ Double O ควรจะมีนะฮะ โดยรูปร่างของ เอ่อ การที่ผสมผสานกับตัวของ Gundam Age ด้วยนะฮะ ใส่กิมมิคมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ part effect นะฮะ แบบเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ ชอบเลย ชอบมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่สวยที่สุดณตอนนี้ขณะนี้ด้วยนะฮะ เห็นหลายๆคนเอาไป เอ่อ ดัดแปลงเอาไปเล่นคู่กับตัวก่อนนะฮะ ก็ทำให้มันสวยมากกว่าเดิมนะ ก็คือเอา part effect นะไปใส่กับ Double O ตัวก่อนอะไรเงี้ย โอ้โห ว่าเท่มากนะครับ อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะครับ ก็ชอบไม่ชอบอย่างไรนะฮะ บอกกันที่ใต้คลิปให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.